สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไปรับน้องแจ็คกี้ น้องแจ็คกี้ไปขึ้นเขากับลุง แล้วก็ ถึงเวลาจะไปรับนาง แล้วก็ก่อนที่จะไปรับนางจะจะแวะหาเข้าป่าตรงใกล้ๆแถวๆเนี้ยไปดูว่า เห็ด ผึ้งขาลายมันยังมีอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย เพราะว่า มันเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวกลัวมันแบบว่า อาจจะไม่ได้หรอกแต่เอาตะกร้าน้อยๆไปเผื่อมันได้เนาะไปเดินดูเฉยๆเนาะโอเคค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ ขับรถไปคนเดียวนะเนี่ย น้องโซเฟียไม่ไปด้วย ถามน้องโซเฟียนั่งติดเพื่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ ไปไหนก็ไม่ไปด้วยช่วยให้ทำอะไรก็ไม่ทำ นี่ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศใบไม้เหลืองเต็มเหลืองอร่ามไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ นอร์เวย์เริ่มหนาวแล้ว เริ่มเข้าสู่ฤดู หนาวแล้วนะคะ ใช้เวลาขับรถไปรับน้องแจ็คกี้ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีค่ะทุกคน ยี่สิบนาที เพราะว่า เอ่อพี่ชายแฟนน่ะแก แกมารับเอาแจ็คกี้เมื่อวันศุกร์เมื่อวานเนี้ย เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานดิ เมื่อวันศุกร์เนาะ แกมารับน้องแจ็คกี้ไปด้วยเพราะว่าแกจะไปเดินเขาเดินแบบว่าแกชอบเดินช่วงเนี้ยแกจะเดินแบบเดินขึ้นเขาไกลๆอ่ะ ไปกลับห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบว่า เอาน้องแจ็คกี้ไปด้วยจะไม่ได้มีเพื่อนเดินเนาะ ก็เป็นความสุขของแกนะคะ <laughs> ชายโสดเนาะไม่มีแฟน ก็ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปถึงป่าเห็ดเดี๋ยวค่อยไปดูเห็ดกันว่ามีจะมีจะมีเห็ดให้กินไหมปีนี้จะได้เก็บเห็ดแค่สองรอบเองค่ะทุกคน เพราะว่าเก็บมาจะก็ไม่ค่อยได้กินอ่ะ ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่เป็นคนชอบเข้าป่าหาเห็ดเหมือนคนอื่นเขาเนาะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบกินเห็ดด้วยมันก็เลย <laughs> นี่ ไปกันเลยบรึนบรึนบรึน ขับเร็วไม่ได้นะช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงในเมืองไง มันก็แค่หกสิบกิโล เอ่อ หกสิบ เอ่อ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ก็ขับได้แค่เนี้ย แต่พอผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็ เออ ก็ขับเร็วหน่อย ขับรถเร็วไม่ได้หรอก เพราะว่า มันยังมีกวางมีอะไรวิ่งอยู่เนาะแถวเนี้ย บางทีมัน มันไม่บอกเรานะว่า ตอนไหนมันจะออกมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ดีขับไปมันโผล่ปุ๊บออกมาเราโอ้เบรกไม่ทันนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีสาระนะเมามาเมาส์มอยหอยสังกันนะทุกคน <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจอยทุกๆคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกๆท่านนะคะ จอยขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนสู้ๆไปด้วยกัน เราจะจับมือผ่านไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงของประเทศนอร์เวย์ภาคเหนือของนอร์เวย์มาฝากค่ะ ไปดูเห็ดเผื่อจะไปสะดุดเจอเห็ด เจอคลิปปังเหมือนเขาเนาะ <laughs> ได้แค่ฝัน ฝันลมๆแล้งๆ จอยเอ้ย แค่ฝันก็มีความสุขค่ะทุกคน เราทำตรงเนี้ย เรามีความสุขที่จะทำแบบนี้เนาะ ก็ทำไป อะไรที่เราทำแล้วไม่มีความสุขก็หยุดทำเถอะค่ะ ทำไปก็ไม่มีประโยชน์ อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขก็ ทำไปเถอะ บางทีคนอื่นเขาไม่ชอบ แต่เราชอบในตัวของเราเอง เราชอบในสิ่งที่เราทำเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งประมาณสองอาทิตย์เนี่ย ไอ้เหลืองๆนี่ก็จะหายหมดนะคะ เพราะว่าใบไม้มันก็ร่วงออกหมด มันก็จะเป็น เหมือนต้นเหมือนเหมือนต้นไม้ที่ยืนตายอ่ะ นั่นแหละค่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกหิมะก็จะมาแล้วช่วงหน้า ที่ภาคเหนือค่ะทุกคน ข้างๆถนนนี่ก็จะเป็นทะเลสาบนะคะทุกคน เป็นทะเลบางบางทีอ่ะช่วงหน้าร้อนอ่ะ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนแถวๆเนี้ยเขาก็จะมายืนตกปลากันข้างๆเนี่ยค่ะ แต่จอยไม่เคยทำหรอก จอยไม่เคยตก ถ้าจะไปตกปลาก็ดูไปดูแฟนตกปลาแซลมอนที่เอ่อ ที่บนเขาอ่ะ แฟนเขาจะชอบไปตกปลาตรงนั้นไง พี่แฟรงค์อ่ะ จอยเคยยืมมาเบ็ดตกปลาของแฟนมาลองลองเหวี่ยงดูนะ ไม่ work อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ สู้น้องโซเฟียก็ไม่ได้นะ น้องโซเฟียเขามีเทคนิคที่จะโยนเบ็ดนะ เบ็ดตกปลาน่ะ เราไม่ถนัดเนาะ เราไม่ถนัด แฟนก็เลยบอกว่าพอเถอะจอย หยุดเถอะ <laughs> พอปอเปี๊ยะง่ายกว่าอีก <laughs> เพื่อนๆช่วยกันลุ้นหน่อยนะคะ ว่าจอยจะเจอเห็ดไหม รถเก๋งคันเล็กเนี่ยไม่ค่อยได้ขับหรอกนะทุกคน มีแต่พี่แฟรงค์ขับ จอยก็ขับรถทำงานของจอยรถคันใหญ่อะ นานๆมาขับทีก็โอ้โหก็นุ่มดีนะ <laughs> เพราะส่วนมากจอยจะอยู่แต่ที่ทำงานจอยก็จะขับรถทำงานเนาะ รถที่ทำงานก็มันเป็นขับเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้เป็นรถส่วนตัวไม่ได้ไงคะทุกคนก็จะขับแค่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเดือน เดือนพฤศจิกายนเนี้ย เอ่อ รถที่ทำงานของจอยมัน เอ่อเหมือนกับว่าจ่ายงวดรถหมดอะเนาะจ่ายค่างวดอะหมดอะไรอย่างเงี้ย จอยก็กะว่าจอยจะขายแล้วก็ซื้อเอาคันเล็กไง ซื้อเอาคันเล็กแล้วก็ประหยัดเงินแล้วก็เราก็มีเงินเก็บในบัญชีเนาะ เอาไว้แบบว่าประทัง ร้านเราไปช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันก็ช่วยได้เนาะ จะขับมาได้สิบนาทีแล้วค่ะทุกคนตอนเนี้ยสิบนาทีแล้ว ก็เหลืออีกประมาณสิบนาทีจะถึงที่เก็บเห็ดมาลุ้นกันเด้อ ลุ้นกันหน่อยนะคะลุ้นกันหน่อยเพื่อนโสมเราจะได้ไหมเนี่ยหาเห็ดนั่น ปีหน้าช่วงหน้าร้อนจะไปหาเก็บเห็ดกับไอ้โสมดีกว่า ให้โสมพาไปหัวเราะอยู่กลางป่า เพื่อนๆจอยฝากดูคลิปให้จบหน่อยนะคะ รู้ไหมเผื่อ จะทำคลิปตัดคลิปนู่นนี่นั่นเผื่อจะเสร็จอะ คลิปหนึ่งสิบนาทีตัดต่อเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะเบอร์ทุกคนเผื่อจะเสร็จอะ แล้วเผื่อเราจะทำคลิปออกมาได้แต่ละคลิปอะเข้าเข้าใจกันทุกคนนะคะเผื่อจะตัดคลิปออกมาได้อะโอ้ย เผื่อจะตั้งกล้องได้นู่นนี่นั่น เราไม่ใช่มือ professional เนาะ ทำไปไม่รู้จะเงินได้เงินเขาหรือเปล่าไอพี่ของเงินของพี่ยูน่ะ ยากเหลือเกิน ขับรถเที่ยวเมาส์มอยนะคะวันนี้พูดมากหน่อยนะทุกคนจ๋า ปกติจอยก็จะมาแบบว่าทำงานให้ดูอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มาขับรถให้ดูวิวนะคะ มาคนเดียว ถึงที่หมายแล้วค่ะทุกคน ไปกันเลย ไปดูซิว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บไหม มีอยู่นะคะเพื่อนๆดูดิ แบบตุมๆเนี่ย ขาตุมๆเลยค่ะทุกคนดูดิ เนี่ยแบบเนี้ย ดอกตุมๆเนาะ ดอกเล็กๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนมีอยู่แด้นี่ เนี่ย มีอยู่นะคะ แต่เนี่ยดอกมันก็ไอ้นี่หมดแล้วเนาะ นี่ค่ะ ดอกดูดิ อย่างนี้เลยอ่ะ ดอกแฝดอ่ะ มันเริ่มหนาวแล้วมันก็จะแบบดอกมันก็จะดำๆแล้วเนาะ เจอแล้วทุกคนดูดิแต่ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วอะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ เนี่ย มันหนาวมันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นเหมือน frozen เหมือนกับ เห็ดมัน โดนความเย็นเหมือนกับโดนแช่แข็งแล้วอะเออมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะกินไม่ได้นะคะทุกคนเห็นอยู่แต่ว่ามีอยู่แต่ว่าเราเอากลับไปกินไม่ได้เนาะ มันเป็น แบบเนี้ย เนี่ยค่ะ มีแค่เนี้ยแต่ว่ามันเป็นสภาพแบบเนี้ยค่ะทุกคนจะไม่ไม่ไม่เก็บเอาไปหรอกนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย โอเคค่ะ สรุปว่าภารกิจหาเห็ดวันนี้ก็ไม่สำเร็จนะคะเดี๋ยวไปรับน้องแจ็คกี้กันเลย ไปรับน้องแจ็คกี้ดีกว่าเนาะรับแจ็คกี้ค่ะทุกคน ฮัลโหลแจ็คกี้ Går det bra? Hä? Oj, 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 oj. Jag filmar så jag ska komma och hämta han.
Ja, ja.
Ja, kom, upp, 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 upp. Kom.
Vi får se om han er gangsperra i morgen.
Ja. Hopp, hopp. Ja, flink du var. Nei, trenger ikke ta. Å ja, ok. Ja, bare ta.
Jeg bruker å ta den av.
Ja. Bli. Bli. Ja, vi skal kjøre hjem.
Ja.
Heia! Kommer du hjem? Ja. Han gangsperren. Han er sliten. Å, se hvor skitten.
Ja, du må dusje.